สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ UNPACK แกะลอง and Friends เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะเราต้องขอบอกว่าเรากลับมาที่ Product ที่เราเพิ่งพูดถึงไปไม่นานนี้เองค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเด็ดมาก คือมันไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ เพราะว่ายุคนี้ค่ะ อะไรๆนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นคุชชั่นไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองพื้น BB แก้มนะคะ วันนี้ค่ะเราเลยอยากนำเสนอตัวใหม่ล่าสุดจากเกาหลีเลยค่ะ คุชชั่นสำหรับคิ้วนะคะ นี่เลยค่ะ Laneige Eyebrow Cushion Cara ทั้ง2สีเลยค่ะ
No longer feel good. Romanticize, romanticize.
และ and Friend ในวันนี้นะคะ สาวๆ ต้องรู้จักคุณหน้าคุณตากันดีแน่ๆนะคะ เพราะว่าเธอเปิดตัวมาด้วย How to Sailor Moon ค่ะ นั่นก็คือน้องปิ่น ZJB นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
P P A P. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pen pineapple apple pen. Pen pineapple apple pen.
อ่ะเดี๋ยวมาถามปิ่นก่อนว่ากระแสคุชชั่นเนี่ยได้ใช้อะไรมาบ้างที่มันเป็นคุชชั่น
ใช้แก้มแล้วก็ตัวรองพื้น BB ใช่
BB รองพื้น
อันเนี้ยเยอะใช้หลายยี่ห้อเลย
และคิดว่าคุชชั่นมันจะไปไกลได้ถึงขนาดไหน
ตอนแรกหนูงงมากเลยนะที่บอกว่ามันมีคิ้วอะคือมันจะอยู่เหรอในเมื่อมันเป็นแบบมันน้ำอะแล้วมันมีความมันของมันคือคิ้วมันเป็นอะไรที่ต้องแบบติดแล้วก็อย่าขยับเขยื้อนของมัน
น้ำ เพราะว่าเราคิดว่าคุชชั่นมันน่าจะเป็นอะไรที่ชุ่มชื้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นแหละค่ะก็คิดเหมือนกันเฮ้ยคุชชั่นมันไปไกลถึงขนาดคิ้วแล้วเหรอเนี่ยแต่ก็คือไหนๆเขาก็เป็นต้นตำรับในการคิดค้นคุชชั่นแล้วเนอะความ
ใช่ อืม
เกาหลีเนี่ยก็เลย Laneige เขาก็เลยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะคะก็ในเดือนกันยานี้แหละเพิ่งออกที่เกาหลีเลยก็คือนี่ Laneige นะคะ Eyebrow Cushion Cara Two Tone ด้วยก็คือข้างในมี2สีแล้วก็มี2โทนมาให้ด้วยกันนะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูคร่าวๆก่อนก็คือหน้าตาก็เหมือนคุชชั่นเหมือนคุชชั่นหน้าคุชชั่นแก้มทั่วไปนะคะก็มีแป้งมีกระจกแล้วก็มีตัวคุชชั่นที่เป็นอยู่ในฟองน้ำมีความตื่นเต้นที่จะอยากลองกันแล้วนะคะแต่ว่าแอบได้ยินมาว่าน้องที่เขาได้ไปลองที่เกาหลีเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมีความดีงามจะต้องแบบฝากกันซื้อเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นเอามางั้นฉันเอามา
อืม มีแปรง
unpack มาค่ะเดี๋ยวเราจะทดลองกันให้ดูนะคะก็คือเดี๋ยวไอใช้สีหนึ่งแล้วก็น้องปิ่นใช้สีหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ
อ่า ค่ะ โอเค
Bringing me higher than I've ever been before. I'm holding it back, just wanna shout out a little more. But you're just a hideaway, you're just a feeling. You let my heart escape beyond the meaning. Not even I can find a way to stop the storm. Oh, baby, it's out of my control. What's going on? You're just a chance I take to keep on dreaming. You're just another day that keeps me breathing. Yeah. You're a day that keeps me dreaming.
มาแล้วค่ะ นี่คือคิ้วจาก cushion นะคะ ตอนพี่มองตอนที่เราแต่งอยู่ไกลๆ รู้สึก เฮ้ย คมอะคม สวยอะแล้วความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เส้นคมเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบเป็นแปรงหัวตัดกับน้ำอ่ะมันทำให้แบบเราตัดขอบง่ายใช่
ให้ดูความแปรงก่อนนะคะ แปรงเป็นแบบพับมาเพื่อให้ใส่ใน
ความแปรง
palette มาได้ แต่ก็สามารถเอามาหักแล้วก็ต่อกันเป็นอย่างนี้ ก็จะมีด้านหนึ่งเป็นแปรงหัวตัดสั้นๆ เส้นขนแปรงมันแน่นมาก แล้วทำให้เราเขียนเส้นคมได้เนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ด้านนี้เป็นด้าน
จัดทรงขนคิ้วกี้หนูก็แอบใช้อยู่นะแบบ เอาไว้เรียงหลังจากแบบเหมือนประมาณว่าพอเราใช้ตัวน้ำเสร็จปุ๊บเนี้ยคืออันนี้มันช่วยให้ดูแบบธรรมชาติมากขึ้นอะไรอย่างงี้
ตามที่แบรนด์เขาบอกมาเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการแต่งนะคะ คือ1ก็คือใช้ด้านแปรงอันนี้นะคะ กับในตลับเขาจะมีในตลับนะคะ ก็คือที่เขาบอกว่า two tone ก็คือการเขียนคิ้วอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันจะต้องมีหัวคิ้วอ่อนหางคิ้วเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมี2สีมาให้นะคะ ทีนี้เขาก็ให้ใช้แปรงหัวตัดในการสร้างโครงก่อน เสร็จแล้วเอาด้าน spoolie เนี่ยจัดทรง หรือจะเอาน้องขนแปรงฟูๆเนี่ยจิ้มลงไปที่น้ำที่เป็นสีแล้วมาปัดก็ได้ ซึ่งหนูทำยังไงบ้าง
เมื่อกี้หนูใช้ตัวแปรงหัวตัดก่อนจุ่มสีเข้มตัวสีเข้มแล้วก็แบบลองจัดวัดโครงก่อนเสร็จแล้วช่วงหัวคิ้วหนูก็จะใช้เป็นตัวสปูลี่อะค่ะก็จุ่มไปตรงสีอ่อนแล้วก็ค่อยๆจัดตรงช่วงหัวคิ้วอะไรเงี้ยมันจะได้แบบไม่แข็งเกินไปดูธรรมชาติใช่
เรามาพูดถึงสีกันก่อน เขามีสีทั้งหมดนะคะ2โทนสีก็คือน้ำตาลอมเทากับน้ำตาลอมแดง ซึ่งน้ำตาลอมเทาของดิฉันต้องบอกว่าเฮ้ยสีสวย คือเลือกโทนสีมาได้แบบสีเข้ม คือจริงๆสีอ่อนน่ะก็สวยแล้วนะ แต่ว่าสีเข้มเนี่ยก็ค่อนข้างแบบสร้างโครงได้ดี ตอนแรกตกใจกับความเข้มเหมือนกัน แต่ว่าปัดๆไปแล้วแบบ ก็พอดีนะ
ใช้สีอ่อนตัวแบบช่วยเบลนไงคะ
อันนี้ก็สีดีอ่ะ ดูจริงๆดูไม่แดงนะดูคาราเมลเนาะ
จริงๆสีเขาสวยนะ สีเขาสวยนะยิ่งแบบผสมกันหน่อยอะไรเงี้ยหนูว่ามันโอเคเลย
ก็เรื่องสีถือว่าผ่านถึงแม้ว่าจะมีแค่2โทนสีแต่ก็ถือว่าผมน้องออกสีแบบคาราเมลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช้สีนี้ได้ส่วนคนที่ผมไม่ได้ทำสีเลยหรือว่าเป็นสีดำหรือออกโทนเทาก็ใช้สีนี้
ค่ะใช่ ต้องเป็นโทนพี่อายใช่
เรื่องการใช้งานล่ะคะการทาเป็นไงบ้าง
การทาจริงๆแล้วมันโอเคนะหนูว่าถือว่าใช้ได้ไม่ได้ถึงกับแบบใช้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายมากสำหรับมือใหม่
มี การบอกพี่ว่าพี่ไอ้หนูว่ามันเขียนยากนิดนึงตอนเขียนผ่านไปหนึ่งข้างแล้ว
ใช่ใช่คือมือคือด้วยความที่แปรงมันเป็นแบบพับใช่ไหมคะพอเราเปลี่ยนหัวปุ๊บอย่างเงี้ยใช้ด้านนี้ปุ๊บแล้วแบบพอเราเปลี่ยนด้านปุ๊บเงี้ยเราด้วยความแปรงมันสั้นมันก็เลอะมืออะไรอย่างงี้นิดหน่อย
อ๋อ นะคะซึ่งก็อาจจะต้องเตือนไว้นิดนึงว่าต้องระวังแปรงมันเลอะเทอะเนาะปกติเนี่ยอย่างเราเนี่ยเป็นคนเขียนคิ้วโดยใช้ดินสอมาตลอดไม่ค่อยใช้เขียนแบบฝุ่นหรือแบบน้ำอันนี้เป็นครั้งแรกที่ใช้เขียนแบบน้ำเฮ้ยเขียนง่ายจริงๆ
ระวังนิดนึง ใช่ ถือว่าง่ายสำหรับครั้งแรกนะเราได้อย่างเงี้ย
คื อมันคือชอบตรงหัวแปรงแหละมันแบบมันสั้นแล้วมันก็ตัดมันควบคุมง่าย
ค่ะ
แล้วก็มันไม่ได้แห้งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงไหนที่เราผิดพลาดเราก็แบบใช้ cotton bud หรือว่าเนี่ยความขี้เกียจก็ใช้หนังนิ้วก้อย
ใช่เช็ดง่ายอยู่ นิ้วเนี่ยแหละ นิด
ปาดอะไรเงี้ยเฮ้ยมันได้ความคมนะส่วนสีที่ให้มา blend อ่ะก็แบบ blend แล้วก็แบบกลืนๆกันดีก็ โอเคอ่ะรู้สึกตอนนี้ณตอนนี้รู้สึก happy แต่ว่าเรื่องความติดทนนั้นแปลกมากเพราะว่าของปิ่นน่ะหลุดแต่ของเราอ่ะไม่หลุดเราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นที่เพราะว่าสีเราเข้มกว่าหรือเปล่าไม่รู้
ส่วนหนึ่งนะคือหนูรู้สึกว่ามันเกาะกับขนคิ้วได้ดีแต่ด้วยความที่เนี้ยเป็นคนคิ้วแหว่งอยู่แล้วไงส่วนที่มันเป็นที่ว่าเราต้องวาดเติมไปอะตรงนั้นนะคือหลุดเยอะเพราะว่ามันเป็นผิวหนังเลย
อ่ะมาค่ะเรื่องราคาค่ะให้ทายราคาแล้วกันคิดว่าตลับเนี้ยประมาณสักเท่าไหร่ดี
อ่า 1,200 บาท
นี่ราคา
เฮ้ยแต่มันเป็นที่เขียนคิ้วเนาะที่มันเป็นที่เขียนคิ้ว
เอาราคาจากเป็นเกาหลีมานะ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
800 บาท 2,000 วอน
25,000 วอนคูณให้แล้วประมาณ780 บาท
ก็ไม่แพงนะก็ไม่ถือว่าแพงนะใช้ยาวด้วยใช้ได้นาน
ใช่มาค่ะถึงเวลาให้คะแนนกันแล้วว่าทั้งราคาและคุณภาพให้กี่ดาวดีเรามี 1-5 ดาวในใจนะคะ
โอเค
Laneige นะคะ Eyebrow Cara Cushion Cara Two Tone
ค่ะ
ให้กี่ดาวดี 1 2 3
ชิง สี่ไงพี่แต่ไม่อยากให้แบบปกติ
และนั่นก็คือ UNPACK แกะลองในวันนี้นะคะกับ Product ที่ใหม่ที่เราสรรหามาให้สาวๆดูนะคะขอแอบบอกว่านี่ถูไม่ออกเลยเนี่ย <laughs> วันนี้ไม่รู้จะเช็ดออกหรือเปล่าก็หวังว่าสาวๆก็คงมีความสุขที่ได้รับชมอะไรใหม่ๆแล้วก็
ไม่ออก มาให้ลองเล่นก่อน
เอามานำเสนอกันในวันนี้ที่เอามาลองเล่นก่อนนะคะก็อย่าลืมกลับมาติดตามชม UNPACK แกะลองได้นะคะทุกวันหวยออก
16ค่ะแทงทุกงวด
อีกวันหนึ่งด้วย
วันที่1
<laughs> 1 และ 16 ของทุกๆเดือนนะคะ ที่ YouTube jebanofficial ค่ะ แล้วก็สำหรับ Product นี้นะคะ เดี๋ยวจะรีบเอาไป add ใน User Review เลยนะคะ เพื่อให้สาวๆ ที่ได้ลองใช้เนี่ยเขามา review กันว่า เฮ้ย มันใช้ดีหรือเปล่า มันควรโดนหรือเปล่านะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามมาดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แต่งตัวเป็นวัยรุ่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปลันลาซะหน่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวรีบลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
I don't want to hear that you no longer feel good. Romanticize, romanticize.